แล้วก็ทุกคนไปเห็นอันนี้มา มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าถึง ที เอส สี่ เราจะขึ้นมาเชียงใหม่ นี่ก็แบบอ้าวดีใจจังเลย ได้เจอกันอีกแล้ว แต่ไปดูใน ไอ แอม มันยังไม่ถึง ทุกคนไป <laughs> เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกแปดพัน เอ้ย อีกแปดร้อยคุกกี้ก็จะแปดหมื่น เอ้ย แปด แปดแสน แปดแสนคุกกี้แล้ว แสดงว่าเหลืออีกหนึ่งแสนแปดร้อย ไปค่ะ <laughs> พี่เขาขึ้นมาบ่อยจริง เนี่ย พี่เขาก็แบบว่าทักมาคุยอะ แล้วก็แบบ เอาจริงๆอะเห็น เห็นมาก่อนหน้านี้แล้วว่า เออ เดี๋ยวถ้า ถ้าถึง ที อาร์ ซี แล้วพี่เขาจะขึ้นมา แต่พี่เขาบอกว่าอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ย แบบ อ้าว ทำไมอะ ไปเลยทุกคน ทุกคนทำได้ ขาดอีกนิดเดียวเองนะ มาถึงขนาดนี้แล้วอะ แล้วมันเป็น อาจจะเป็นบิลบอร์ดสุดท้ายก็ได้นะ นั่นแหละ ใครก็ไม่รู้ <laughs> เดาเดาเอาเอง